สิมาเว้านะครับ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็สรุปข้อสรุปบทสรุปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ พี่น้อง ต่างสื่อต่างนานาก็เว้ากันไป ต่างสื่อและต่างนานาก็พูดกันไป แบบที่ไม่ใช่ความจริงนะครับ พี่น้อง สรุปมื้อนี้นะครับ ก็ได้คุยกันแล้วนะครับผม ระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะครับ พี่น้อง ว่าคือตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ พี่น้อง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคงสถานะพ่อแม่ไว้ ตอนนี้คือเป็นหมู่กันครับพี่น้อง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะว่าต่างคนกะต่างเดินเส้นทางของเจ้าของ และที่สำคัญนะครับ ผมยังคงมิตรภาพ เจอหน้ากันได้ ร่วมงานกันได้นะครับผม แต่ว่าความเป็นภรรยาสามีคงได้ยุติไปแล้ว แต่ว่าจำไว้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือช่วยเหลือกันได้ มีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับ พี่น้อง และก็ที่สำคัญ เป็นพ่อและแม่ดูแลลูกซอยกันพี่น้อง แบ่งเวลาจัดสรรส่วนให้ดู เขาเรียกว่าอะไร ให้เหมาะสมที่สุดนะครับพี่น้อง ต่างสื่อเอาไปเล่น ต่างข่าวช่องแต่ละช่องเอาไปอ่านนะครับผม ไม่ใช่ความจริงนะครับ ที่สำคัญก็ <coughs> ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย บ่สร้างความแตกแยก หรือบ่ใส่คำคอมเมนต์ที่มันสร้างความบาดหมางนะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเข้าใจนะว่า ทุกวันนี้โลกสังคมนี้บนโลกออนไลน์มันน่ากลัวมากนะครับผม ครับ สรุปตามนี้นะครับผม กลับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นแล้วให้จบ ให้แยกย้าย ให้เซาเว้า เซาเว้า เซาว่าพี่น้อง เพราะว่าแฮ่งเว้าไปแฮ่งยืดไป ฟังจากข่อยนี่ ฟังจากหนึ่ง ถ้าเกิดต่อต่อก็ช่องข่อยผู้ติดตาม 2,100,000 ถ้าเกิดทางบ้านฟ้าเฟสกะผู้ติดตาม 1 ล้านนะครับผม กับฟังเอา ข่อยพูดซุมื้อว่าให้เบิ่งจากข่อย บ่ต้องฟังจากข่าว นักข่าวคือตัวดี สื่อคือตัวดี สื่อเขาทำอะไรปุ๊บ สื่อเขาเอาข่าวเราไปอ่านเพื่อที่สร้างรายได้ให้เขาเอง สื่อเอาไปเว้าบึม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  จักจริงบ่จริง เขาได้โฆษณา เขาได้ยอดวิว แต่ความจริงเขาไม่ได้นะครับ ความจริงออกจากปากนี่ ถ้าไม่ได้พูดจากผม ไม่ได้ฟังคลิปเสียงผม อย่าไปเชื่อนะครับผม สถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และเป็นพ่อแม่ดูแลลูกทั้งสองให้ดีที่สุดนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ขอพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศชัดแล้วนะคะว่า ต่อจากนี้ไปจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และจะเป็นสถานะคือพ่อกับแม่ของลูกนะคะ อันนี้เนี่ยแอดมินเองก็เห็นดีด้วยเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อย่างที่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์พูดไปตอนหัวข้อคลิปนั้นเลยเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ เป็น ปรึกษาหารือหรือว่าเรื่องงานเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาหารือกันได้พูดคุยกันได้ปกตินะคะแต่ในสถานะผัวเมียหรือว่าครอบครัวนั้นอ่ะเป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกเนาะอันนี้ก็เห็นด้วยเนาะเพราะว่าคนเราอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าแต่ การที่เราจะเป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ยมันก็ไม่แปลกนะคะเพราะเราเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาระยะหนึ่งถึงแม้ว่าจะ ไม่กี่ปีแต่วันเวลาก็ยาวนานอยู่เหมือนกันความผูกพันมันก็มีอยู่นะคะทีเนี้ย การที่เราจะบอกว่าเราเลิกกันแล้วนะเราจะไม่มองหน้ากันอีกต่อไปต่างคนต่างแยกทางกันไป ไม่ต้องมาเจอกันอีกอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ไม่ใช่แต่ถ้าเรายัง รู้สึกดีๆกันอยู่หรือว่าทำเพื่อลูกเนี่ยเราก็ เป็นเพื่อนที่ดีกันได้นะคะหลายๆคู่ก็เป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่า มันยังไงอ่ะจะบอกว่ามันไม่จำเป็นว่าเราเลิกกันแล้วจะต้องเป็นคนอื่นต่อกันอันนี้มันก็ไม่ใช่เราอย่าอคติเกินไปนะและอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้อง รู้ว่า ทุกคนน่ะมีทางเดินของแต่ละคนที่จะเดินไปนะคะ หลายๆคนน่ะไม่มีใคร perfect กันทุกคนหรอกนะคะแต่ทีเนี้ยเราจะทำอย่างไรที่จะให้ชีวิตของเราเน่ะเดินไปข้างหน้าได้อย่างที่แบบว่า ไม่ให้คนอื่นเขามาพูดถึงเราอีกได้เป็นครั้งที่สองเนาะนะคะอันนี้เนี่ย ต้องเข้าใจเลยนะคะเข้าใจผู้ใหญ่เลยนะคะผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเข้าใจเลยว่าเขายังมีอคติที่ดีอยู่นะเพราะเขาไม่ได้คิดแค้นหรือว่าเขาไม่ได้แบบว่าโกรธเคืองอะไรมากมายนะคือจบก็จบกันไปเราจะไม่เอามาผูกพันกันอีกเราจะไม่มามัวคิดถึงวันเวลาเก่าๆว่าเธอทำอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้ฉันเป็นอย่างนี้เธอเป็นอย่างนั้นอะไรพวกนี้คือก็ประกาศชัดไปแล้วนะคะว่า เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเรื่องที่ผ่านมาก็คือผ่านไปเพราะว่าหลายๆคนน่ะ เขาคิดแต่ว่า เรา เคยผ่านเรื่องอะไรกันมาเราเคยทำอะไรร่วมกันมาบ้างแล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะมันก็ยังเป็นความทรงจำอยู่หรือว่าเรื่องอะไรดีๆเราก็เก็บเอาไว้อันไหนไม่ดีเราก็ให้มันผ่านไปเนาะอันนี้เนี่ย ชื่นชมนะคะชื่นชมเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะอายุ20กว่าๆแต่สร้างตัวได้ถึงขนาดนี้เนาะเป็นมีบริษัทและมีกิจการเป็นของตัวเองร่ำรวยขึ้นมาในอายุยังน้อยอยู่เนี่ยเด็กหนุ่มหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเด็กหนุ่มอายุ20กว่าๆนี่ยังเกาะหลังแม่อยู่เลยนะคะแล้วอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาสร้างฐานะสร้างตัวมาได้ถึงขนาดนี้รับรองว่าเขาเข้มแข็งมากๆเลยนะคะคนเข้มแข็งคนต่อสู้คนที่เคยผ่านเมืองนอกเมืองนามาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นอย่างไรการเข้มแข็งเนี่ยคือยาชูกำลังเลยนะคะเพราะว่า คนที่ผ่านเมืองนอกออกมาเนี่ยคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาจะไม่มามัวนั่งแบบว่าเนี่ยวันนี้ฉันทำนี่ไม่ได้นะฉันทำโน่นไม่ได้นะมันไม่ใช่คนที่ผ่านเมืองนอกมานะคะคนที่เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วจะรู้แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องสร้างสิ่งนี้ให้ได้วันมะรืนนี้เราจะต้องเป็นอย่างนี้ให้ได้นั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆตัวแอดมินเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันนะคะเพราะตัวแอดมินเองก็อยู่เมืองนอกเนาะนะคะเอาเป็นว่าชมเชยนะคะขอชมเชยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็แล้วกันเนาะทีนี้เราจะไปดูส่วนของ แม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันบ้างนะคะเขาประกาศชัดเจนออกมาแล้วว่าเขาจะกลับเมืองไทยนะคะเพราะเหตุใดเราไปดูคลิปก่อนเลยนะคะ
กับลูก ถาวรไหมก็ถาวรนะคะเดินทางพร้อมน้องเอมมี่กับน้องออสการ์เดือนหน้านะคะ ตอนนี้ยังพูดวันไม่ได้ด้วยเหตุผลว่าเอกสารเรื่องลูกค่อยมันยังไม่เสร็จทางหน่วยงานที่เพราะว่าอย่างข่อยต้องไปอยู่ไทยโดน ไปอยู่ยาวเลยไปอยู่กับลูกเลยจ้ะแต่ข่อยก็สามารถเข้าออกประเทศฟินแลนด์ได้อยู่ไปในยุโรปได้แต่ว่าข่อยจะไปใช้ชีวิตอยู่กับลูก ข่อยไปไม่ต้องมาตามด่ากูนะว่าไปเกาะลูกนี่ลูกไปแม่ไปเกาะลูกมันก็สิบ่เป็นหยังดอกแล้วข่อยก็ยังบ่ได้เป็นง่อยที่ข่อยสิเฮ็ดเวียกหยังบ่ได้ มาจากเมืองนอกมาเกาะลูกเอาลูกก็ลูกกู มันยังมีอยู่เดี๋ยวมันสิมีอยู่ ลูกกับลูกข่อยเขาเลี้ยงคนอื่นเขายังเลี้ยงได้แม่ผู้เดียวเขายังสิเลี้ยงบ่ได้แล้วข่อยบ่ได้เป็นง่อยที่จะทำอะไรไม่ได้ข่อยก็เฮ็ดเวียกได้อยู่ เดินทางพร้อมน้องเอมมี่กับน้องออสการ์จ้ะ ไปขายโดยตรงจ้ะ รออุดหนุนข่อยเด้อหมู่เจ้าข่อยบ่ไปก่อลูกดอกข่อยไปทำมาหากินลูกสิเลี้ยงข่อยมันก็บ่แปลกเพราะเขาเป็นลูก เห็นปะ
คนก็ได้ยินไปแล้วเนาะและหลายคนก็คงจะเห็นใน TikTok หรือว่าในเฟซอื่นๆน่ะเต็มไปหมดแล้วในเมืองไทยเราตอนนี้เนาะว่า แม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยประกาศรั่นว่าจะกลับบ้านมาอยู่บ้านกับลูกอันนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยตัวแอดมินเองเนี่ยเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยจริงๆเมื่อครั้งที่ ลูกมีปัญหาเราเป็นแม่เราเป็นพ่อแม่ควรที่จะยืนอยู่ข้างหลังลูกผลักดันลูกให้กำลังใจลูกให้ความอบอุ่นกับลูกเนาะในฐานะสถาบันครอบครัวเราครอบครัวอื่นบอกก่อนนะคะว่าถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็ขอโทษก็แล้วกันเนาะแต่ถ้าที่เคยเห็นมาเนี่ยถ้าใครทำแบบนี้ได้เนี่ยก็ขอชมเชยนะคะว่าครอบครัวนั้นเขาอบอุ่นกันจริงๆอย่าไปคิดว่าเนี่ยแม่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยพอเห็นลูกมีเงินมีทองสิจะมาเกาะลูกกินอันนี้ไม่ใช่นะคะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถึงว่า อย่างที่แม่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์พูดนั่นแหละว่าถึงว่าเขาจะกลับมาอยู่ประเทศไทยมาทำงานกับลูกมา สร้างความอบอุ่นให้ลูกนั่นก็ลูกของเขาแล้วถ้าเกิดลูกเขาอะ ยินยอมอยากจะให้แม่มาอยู่ด้วย แล้วเขาอยากจะให้แม่มาเป็นส่วนหนึ่งของเขาในเมืองไทยในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขานะคะอย่าไปบอกว่ามาเมืองไทยมาเกาะลูกกินไม่จริงค่ะอันนี้ไม่จริงนะคะอันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ของผู้ใหญ่ฟินแลนด์เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราจะมาเกาะลูกกินจริงๆอ่ะ คนอื่นมีสิทธิ์อะไรมาพูดเหรอในเมื่อเขาเป็นแม่ลูกกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลี้ยงลูกมาจนโตการที่ลูกจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บ้างเนี่ยมันแปลกตรงไหนอ่ะ มันแปลกตรงไหนถ้าเกิดว่า ลูกเขาบอกว่าเนี่ยแม่ของฉันนะมาถึงประเทศไทยแล้วอย่างน้อยๆก็มาให้ความอบอุ่นกับลูกอย่างน้อยๆลูกก็มีกำลังใจชื้นขึ้นนะคะว่าแม่เราก็ยังห่วงหาเราอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งคนเป็นแม่น่ะลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยคนเป็นแม่จะใจสลายเท่าไหร่นะคะคนเป็นแม่เนี่ยรู้เลยแหละว่าลูกๆเนี่ยใจสลายแน่นอนไม่ได้ว่าแต่เฉพาะ ครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวหมายถึงครอบครัวหลายๆครอบครัวถ้าลูกมีปัญหากันแบบนี้นะคะ ตัวแม่เองเนี่ยพ่อแม่เองเนี่ยจะเจ็บปวดมากกว่าลูกอีกนะคะ หลายๆคนก็คงจะเคยผ่านเรื่องนี้กันมาเนาะแต่ทีเนี้ยหลายๆครอบครัวก็มีปัญหาแตกต่างกันออกไปเราจะจับจุดหรือว่าเอาประเด็นที่ว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นเราก็ลืมเขาไปสิแล้วจะไม่จะต้องไปห่วงอะไรลูกนักหนาในเมื่อลูกโตแล้วลูกเราเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะลูกเราเนี่ยถึงแม้เขาจะโตเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเขาจะอายุแค่ไหนแต่สำหรับเราน่ะเขาก็ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่สำหรับคนอื่นน่ะเขาจะมองไปอีกอย่างหนึ่งเพราะไม่ใช่คนในครอบครัวของเขาแต่คนในครอบครัวของเราเนี่ย ลูกเราเนี่ยถึงแม้จะหกล้มนิดเดียวเราก็เจ็บปวดเนาะนะคะเพราะฉะนั้น เห็นดีด้วยถ้าเกิดว่าแม่ของผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยจะกลับมาอยู่กับลูกแล้วจะมา ช่วยลูกสร้างกิจการช่วยลูกดูแลกิจการของลูกแล้วก็ดูแลความอบอุ่นของลูกไปด้วยเนี่ยอันนี้เห็นด้วยนะคะเห็นด้วยเป็นอย่างมากๆเลยล่ะเขาทำถูกแล้วเพราะว่าความที่เป็นแม่เนี่ยไม่มีแม่คนไหนจะใจดำกับลูกได้หรอกนะคะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี่แหละว่าเวลาที่ลูกหกล้มเนี่ยแม่เจ็บที่สุดนะคะแม่เจ็บที่สุดแต่ทีเนี้ยหลายๆคนก็อยากจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเนาะหรือว่าเห็นลูกมีเงินมีทองถึงอยากจะกลับบ้านอันนี้เนี่ย ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นอีกเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์เขามีเงินมีทองเขามีของเขาจริงๆแล้วเขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวของเขามาได้ขนาดนั้นแล้วเขาก็อยากจะให้แม่เขามาอยู่ตรงนี้เขาอยากจะให้ได้ดูแลแม่ของเขาบ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่จะกระทำต่อบุพการีได้เลยนะคะนี่แหละคนที่ดีแล้วก็ คิดดีทำดีเขาถึงได้เจริญนะคะเขาถึงได้มีกินในอายุอย่างน้อยเขาถึงได้เจริญไปในแค่ ยังไม่ได้เป็นวัยผู้ใหญ่เต็มตัวเลยนะคะ เป็นแค่อายุ 20 ต้นๆ เขาก็สร้างตัวเองได้สำเร็จขนาดนั้นแล้วนะคะทั้งมวลอยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ